เป็นเรื่องราวของการนำสว่านไปจำนำ
อ๋อ สว่าน อืม
เพื่อที่จะนำเงินไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูกจะเปิดเทอมแล้วเขาไม่มีเงินเพราะว่าเงินออกไม่ทัน
ค่ะ อืม
เรามาติดตามเรื่องนี้กันเลยนะคะโดยเรื่องราวนี้ค่ะวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาผู้ปกครองรายหนึ่งในจังหวัดเลยได้นำเอาสว่านไฟฟ้าตามรูปนี้เลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เป็นเครื่องมือทำมาหากินมาที่โรงรับจำนำเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูกที่ใกล้จะเปิดเทอมในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้โดยผู้ปกครองรายนี้ได้เปิดเผยว่าตนรับจ้างทั่วไปเงินออกไม่ทัน
อืม
จึงต้องนำสว่านเนี่ยมาจำนำไว้ก่อนด้วยสาเหตุที่จะต้องรีบมาจำนำเพราะชุดนักเรียนของลูกเป็นเรื่องจำเป็นการจำนำเงินมาได้ในราคาแปดร้อยบาทก็รีบเอาเงินนี้ไปซื้อชุดให้ลูกผู้หญิงซึ่งกำลังจะเรียนต่อในชั้นป สี่ มันต้องรีบซื้อนะคะเพื่อที่จะรีบเอาชุดไปปัก
ค่ะ อืม
อ๋อเวลาใส่ชุดใช่ไหมจะต้องปักชื่อ
อาใช่
คือเอาจริงอะเวลาซื้อเสื้อมาแล้วมันไม่ได้หมดแค่ค่าเสื้อมันจะต้องมีการรีบเอาแบบเสื้อไปปักคือไม่งั้นถือว่าผิดระเบียบ
ค่ะ ปักชื่ออืม อืม
คุณครูก็จะดุใช่ไหมอ่ะเพราะว่ามันแบบไม่ทำตามกฎระเบียบนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเงินออกเนี่ยเขาก็จะรีบนำเงินจำนวนแปดร้อยบาทนี่แหละไปไถ่ของคืนซึ่งณตอนนี้ตนเองเนี่ยมีสว่านอยู่สองตัวก็เลยเลือกเอาหนึ่งอันเนี่ยไปจำนำก่อนอืม
ค่ะ อืม อ๋อ คือมันถึงจุดที่แบบเราต้องเอาของทำมาหากินมาจำนำแล้วนะคะพี่ส้ม อืม
คือเข้าใจอะแต่ว่าความความจริงอะการที่เรียนหนังสือดีกว่าสิ่งที่สำคัญคือการที่บุตรหลานของท่าน
ค่ะ
จะได้ไปหาความรู้นะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อยู่กับประเทศไทยมานานใช่ไหมการที่มีชุดนักเรียนเนี่ยมันก็จะบ่งบอกได้ชัดเจนว่าอ๋อเด็กคนนี้กำลังเรียนอยู่เรียนอยู่ที่ไหนคือเวลาสังเกตเนี่ยมันจะง่ายแต่บางทีเนี่ยช่วงนี้มันโควิด
อืม อา เป็นนักเรียน
สิบเก้า ไงมันอาจจะหมุนเงินไม่ทันจริงๆไอ้จริงก่อนโควิดเนี่ยก็มีการจำนำแต่มันก็อาจจะไม่เท่านี้หรือเปล่า
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ทีนี้อาจจะฝากไปนิดนึงนะคะบางทีก็ถ้าหากว่าอารมณ์อร่วยได้หรือสามารถมีสิ่งใดที่สามารถเอาไปทดแทนได้ก็เอาไปก่อนเถอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องฝากกันสำหรับคุณผู้ชมนะคะ